หกร้อยเก้าสิบเจ็ด ธรรมสัมปยุตด้วยเหตุเป็นไฉน ธรรมเหล่าใดสัมปยุตด้วยธรรมที่เป็นเหตุเหล่านั้น คือเวทนาขันธ์ละถึงวิญญาณขันธ์ สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมสัมปยุตด้วยเหตุ ธรรมวิปยุตจากเหตุเป็นไฉน ธรรมเหล่าใดวิปยุตจากธรรมที่เป็นเหตุเหล่านั้น คือเวทนาขันธ์ละถึงวิญญาณขันธ์ รูปทั้งหมดและอสังขตธาตุ สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมวิปยุตจากเหตุ หกร้อยเก้าสิบแปด ธรรมเป็นเหตุและมีเหตุเป็นไฉน โลภะเป็นเหตุและมีเหตุโดยโมหะ โมหะเป็นเหตุและมีเหตุโดยโลภะ โทสะเป็นเหตุและมีเหตุโดยโมหะ โมหะเป็นเหตุและมีเหตุโดยโทสะ อโลภะอโทสะอโมหะทั้งสามนั้นเป็นเหตุและมีเหตุโดยกันและกัน สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมเป็นเหตุและมีเหตุ ธรรมมีเหตุแต่ไม่เป็นเหตุเป็นไฉน ธรรมเหล่าใดมีเหตุโดยธรรมที่เป็นเหตุเหล่านั้น เว้นธรรมที่เป็นเหตุเหล่านั้นเสีย คือเวทนาขันธ์ละถึงวิญญาณขันธ์ สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมมีเหตุแต่ไม่เป็นเหตุ